แป้งอรจิราคลอดลูกแล้ว เผยภาพแรกพร้อมแคปชั่นซึ้ง นี่สินะความรู้สึก ปลื้มปริ่มจนแทบจะกลั่นกรองความรู้สึกออกมาเป็นตัวอักษรไม่ได้เลยจริงๆ สำหรับนักแสดงสาว แป้งอรจิรา ที่อุ้มท้องลูกสาวคนแรกมาถึง เก้า เดือนเต็ม จนในที่สุดก็ได้ให้กำเนิดหนูน้อย ออกมาลืมตาดูโลกกว้างแล้ว ล่าสุด แป้งอรจิราได้เผยภาพ ให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม แอทแป้ง underscore ออนจิรา ได้เห็นเป็นครั้งแรก โดยเป็นภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว พ่อแม่ลูก ทั้งยังเขียนแคปชั่นสุดซึ้งไว้อีกด้วยว่า Welcome my beautiful Leia into this world. Mommy love you so much. It is such amazing feeling that no word can describe. นี่สินะความรู้สึก งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับ ต่างก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม และขอให้คุณแม่คุณลูกมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง กลับมาฟื้นตัวแล้วลงรูปน่ารักๆให้เห็นไวๆอีกด้วย ขอขอบคุณภาพแป้ง underscore ออนจีรา น้องเลอา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ